สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ 14 เดือน 6 2564 มาแบ่งปันค่ะ สูตรนี้คือสูตรคัดพิเศษนะคะ 2 ตัวบนล่าง ทางช่องจะสรุปชุด 6 ตัวกับชุด 4 ตัวนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่อาจจะรับไม่เหมือนกันค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนู๋นิปุณพาโชคพารวย ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อความบันเทิง ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ วันนี้เราคัดให้เน้นๆเลยนะคะ เพื่อนๆจะ3คู่เน้นๆค่ะ งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ เพื่อนๆจ๋าเราจะคัดให้พิเศษเนาะ3คู่เนาะ เจาะเน้นๆเลยค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยล่วงหน้านะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะ มาดู3คู่ของเราค่ะว่าจะมีตัวไหนบ้างเนาะ มี23 15 แล้วก็53นะคะ23 15 แล้วก็53ค่ะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ แอดมินอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า แต่ก็จะตามกลับไปทุกบ้านค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ